วันนี้ ผมก็พามาขับรถเล่นอีกนะครับ ดูสาวครับดูสาวดูดูสาวจังหวัดราชบุรีครับ ไปดูกันนะครับว่าสาวๆราชบุรีจะสวยขนาดไหนนะครับ เห็นเห็นไหมครับป้ายราชบุรีครับ ไปดูกันสาวราชราชบุรีสวยเปล่า เร็ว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  สาวหายนะครับ ไม่ดูไม่เห็นสาวๆเลย ไปดู ไม่เห็นสาวๆก็ดูการจราจรนะครับ จังหวัดราชบุรี อันนี้คนกรุงเทพก็มาเที่ยวเยอะนะครับเพราะว่าบางคนหยุดยาวครับหนึ่งอาทิตย์นะครับช่วงสงกรานต์นะครับก็มีคนมาเที่ยวเยอะ ก็มีรถทะเบียนกรุงเทพนะครับส่วนมากก็มาจากกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด บางคนก็มีธุรกิจอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะฮะ ดูฮะ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างใครที่จะใครที่จะเดินทางมาอำเภอสวนผึ้งนะครับ โดยใช้เส้นทางห้วยไผ่น้ำพุนะ อ่ามันจะมีการก่อสร้างเล็กน้อยนะครับตรงตรงที่เส้นห้วยไผ่นะครับตั้งแต่แยกห้วยไผ่เข้าไป นะครับถึงสนามบอลราชบุรีมิตรผลนะครับ ว้ายสาวๆไม่มีสักคนเลย อากาศก็ร้อนนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ก่อสร้างใหม่นะครับก่อสร้างถนนนะครับ น่าจะขยายเป็นหกเลนนะครับ ดูแล้วนะ นี่ก็ ใกล้ผ่าน สนามสนามบอลนะฮะสนามฟุตบอล ราชบุรีมิตรผลนะครับ อันนี้ก็ชื่อดังนะครับมีคนเข้ามาชมเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูทางเข้านะครับนี่ครับสนามราชบุรีมิตรผล อันนี้ทางเข้านะครับอันนี้ทางเข้าสนามราชบุรีมิตรผลนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สาวเสิร์ฟไม่มีนะครับ อากาศร้อนขนาดนี้คงไม่มีสาวๆมาเดินให้ดูนะ <laughs> นี่ครับจะเห็นว่าความเจริญกำลังแบบเติบโตนะครับความเจริญเติบโตในช่วงที่มีโควิดนะครับ คนคนมีตังก็มีตังนะครับก็สร้างสร้างไปเรื่อยครับมีเซเว่นขึ้นใหม่มี มีตึกรามีโครงการหมู่บ้านขึ้นนะครับ ช่วงโควิดก็มันก็ มีการก่อสร้างอยู่นะครับ นี่ก็เจริญแล้วครับแถวนี้ราชบุรี ใครที่คิดจะมาเที่ยวหรือว่า มาพักผ่อนนะครับก็ ผมว่าอากาศดีนะครับตอนกลางคืนจะเย็นนะครับที่อำเภอสวนผึ้งอ่ะ ตอนกลางคืนมีอากาศเย็นนะครับประมาณช่วงหลังเที่ยงคืนไปนะครับอากาศจะเย็นมากนะครับ ไม่เปิดแอร์ก็เย็นครับ ดูนะครับ รถมาเยอะนะฮะ มาเที่ยวช่วงวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะครับ รถเยอะมาก มีทั้งมีทั้งกลับแล้วก็มีทั้งขามานะครับเพราะว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะ เป็นวันที่สุดสัปดาห์แล้วนะครับ บางคนก็วันจันทร์ก็ต้องเริ่มทำงานแล้วนะ อืม ก็ยังมีมานะ โอเคครับ ไม่เห็นสาวสักคน <laughs> เดี๋ยว คลิปหน้าได้เห็นสาวแน่นอนครับ เดี๋ยว จัดให้นะครับ คลิปหน้าคลิปนี้สาวไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นเป็น มาทางชานเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายในเมืองให้ดูครับว่าสาวราชบุรีสวยขนาดไหนนะ โอเคครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ